ฮัลโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ มาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้ว เอาละครับ วันนี้ผมมีอะไรจะบอกครับ ผมไปเจอร้านค้าลับครับที่ GM แอบเอา skin ปืนมาขายในราคาถูกครับ ทุกคนเชื่อผมไหมถูกมากถูกแบบอื้อหือถูกจริงๆครับ ถูกกว่า airdrop พิเศษอีก กดไปที่นี่เลยครับ กดตรงรูปเพชรนะครับ เรียบร้อยครับ และให้ทุกคนนะครับ กดมาที่ของเด็ดประจำสัปดาห์นี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่เลยแพนด้าร้อยเดียวครับแต่แพนด้าไม่เท่าไหร่ครับไม่ค่อยน่าสนนะครับ นี่ครับ กล่องสุ่ม skin ปืนชีต้านะครับสิบกล่อง บาทครับ คือกล่องนี้ก็จะประกอบไปด้วย เอ ดับเบิลยู ฟาร์มาร์แล้วก็ เอ่อ สกานะครับ แล้วก็ V เอ่อ เอส วี ดี นะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือนี่ครับ AK ขาวครับสิบกล่อง ขายแค่หกสิบแปดบาทครับท่านผู้ชม ถามว่ามันถูกตรงไหนอะพี่ คือพี่จะบอกให้นะครับน้อง ถ้าเติมเพชรโดยปกติแล้ว เอ้ยเอ้ยกดผิดอื้อหือผิดไปกดโดนซื้อนะครับ คือถ้าเติมเพชรได้ปกติอะหนึ่งร้อยเพชรอะเราต้องใช้อยู่ประมาณสามสิบห้าบาทใช่ไหมครับ ถ้าเติมแบบว่าสักเจ็ดสิบบาทเราก็จะได้มาสองร้อยเพชรใช่ไหมแต่ราคา AK ขาวสิบกล่องครับ กล่องสุ่ม skin AK ขาวนะครับ กล่องละหกสิบเพชรสิบกล่องก็หกร้อยเพชรครับ เข้าใจยังครับ ปกติถ้าเติมโดยทั่วไปเจ็ดสิบเพชรน้องจะได้แค่ เอ้ยเจ็ดสิบบาทน้องจะได้แค่สองร้อยเพชร แต่ถ้าน้องซื้อเนี่ย AK ขาวตรงเนี้ยหกสิบแปดบาทหรือเจ็ดสิบบาทที่ว่าเจ็ดสิบนะครับ น้องจะได้เท่ากับหกร้อยเพชรเลยครับ งงไหมครับ คือเราเติมแค่หกสิบแปดบาท เราจะได้ AK ขาวสิบกล่อง ซึ่งราคาประมาณหกร้อยเพชรนะครับ โคตรคุ้ม แต่พอดีว่างบพี่ไม่พอครับ พี่เอาแค่ skin ชีต้าวันนี้พี่ก็จะมาซื้อ skin ชีต้าไปสุ่มให้ดูนะครับว่ามันคุ้มจริงไหมมันจะได้ถาวรหรือเปล่านะครับ ถามว่าทำไมไม่เอา AK ขาวเออ ตอนนี้ wallet พี่มีอยู่แค่สามสิบกว่าบาทครับพี่เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไว้คราวหลังถ้าเกิดพี่ได้ โอเคครับ เรียบร้อยผมก็ซื้อนะครับ ในราคา สามสิบสี่ บาทนะครับ ก็ได้มา สิบ กล่องนะครับ คือเดี๋ยวเราเข้าไปเปิดกันนะครับ เดี๋ยวไปเปิดในตู้กันครับเอาละครับ จังหวะนี้ก็โอ้โห AK ขาวครับ แล้วก็ตรงนี้จะรีทุกวันจันทร์นะครับ ก็คือวันจันทร์เวลาตีสี่นะเขาจะเปลี่ยนไปนะครับ ตรงนี้พยายามพยายามเข้ามาดูนะว่ามีอะไรลดราคาบ้าง แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการเติมเพชรนะครับนี่ครับนี่คือการเติมเพชรสะสมนะครับ ใครที่ชอบเติมนะครับ ก็สามารถมารับเพชรคืนหรือว่ารับตั๋ว diamond หรือรับของพิเศษได้ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นการเติมสะสมสำหรับสายเติมนะครับ จะได้ตามลำดับนะครับ ก็คือถ้าเติม สองร้อย ก็จะได้เพชรสิบเม็ดนะครับ เติม หกร้อย จะได้เพชรห้าสิบเม็ดถ้าเติม พันห้าร้อย จะได้เพชรอีก สองร้อย เม็ดนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นแฟนตัวยงนะครับ ก็คือเป็นหน้าที่เจมเอาดอกเอาของมาขายนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ถาวรนะจ๊ะสำหรับคนที่แบบว่าเอ้ยเล่นแบบเฉยๆครับไม่อะไรมากมายนะครับ โอเคครับ เมื่อซื้อเสร็จแล้วเราก็ไปสุ่มกันดูดีกว่าว่า ผมจะได้ปืนถาวรหรือเปล่านะครับ โอ้ในนี้ก็จะมีของถาวรนะก็จะมีตั้งแต่ สกาชีต้านะครับ แล้วก็ฟาร์มาสฟาร์มาสผมมีถาวรแล้วนะ แล้วก็จะมีเป็น เอส เค เอส นะครับ แล้วก็ มี เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ สิ่งที่อยากได้สุดคือ เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ เพราะว่าเป็น skin เดียวที่บวก damage นะครับของ เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ผมก็จะเปิดก่อนเลยนะครับ เปิดไปก่อน ห้ากล่องนะครับ อ้าว ได้ สามวันแล้วเดี๋ยวผมขอเปิดทีละกล่องไป ห้ากล่องก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมจะไปเปิด ห้ากล่องสุดท้ายนะครับ ไป จัดไปครับ โอ้โห เอ ดับเบิลยู มา หนึ่งวันครับ ยังไง เออ อย่าเพิ่งเชิญครับ อย่าเพิ่งเชิญผมครับ จังหวะนี้ไปกล่องครับ อือหือเจ็ดวันครับ มา อือหือเจ็ดวันครับ จังหวะนี้หกกล่องครับ อือหือได้ เอ ดับเบิลยู สามวันมาครับ ห้ากล่องสุดท้ายครับ คิดว่าถาวรออกบ้างไหมครับ เสียไปสามสิบสี่บาท ผมว่าต้องมีถาวรบ้างแหละ ในสิบกล่องนี้ครับ ถาวรจงออกมา ออกมาครับ อือหือเรียบร้อยครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงหมดเลยครับ เอ ดับเบิลยู ออกมาสองช่องนะครับ ก็ยังดีครับ อือหือ เราไปดูครับว่าเราได้อะไรมาบ้าง คือ เอ ดับเบิลยู ยี่สิบหกวันนะครับ บวกอีกยี่สิบสามชั่วโมงเท่ากับยี่สิบเจ็ดวันนะครับ ถ้าบอกว่าผมไม่ได้เปิด เอ ดับเบิลยู มายี่สิบเจ็ดวัน โอ้โห นึกว่าจะได้ว่า เออ ถาวรสักกระบอกนะครับ คือแบบ ได้มาเป็นรายเดือนเลย <laughs> แล้วก็ปืนอื่นนะครับ อย่าไปดูปืนอื่นก่อนนะครับ วิดเอสนะครับ ได้มายี่สิบเอ็ดวันนะครับ ก็คือเล่นกันให้ตาแฉะไปเลยนะครับ ถึงจะไม่ได้ถาวรก็เถอะนะครับ แต่ว่ากล่องนี้คุ้มมากนะครับ ก็คือคุ้มตรงนี้ว่าราคาถูกนะครับ ถ้าเกิดใครที่แบบว่า ไปสุ่มพวก เอ เค หรือว่าปืนพวกนี้อยากได้ไปใช้นะครับ ก็คือมาสุ่มอย่างนี้ก็ได้ ผมว่าราคาถูกกว่าซื้อตามร้านนะครับ ถูกกว่าซื้อร้านนั่นเองนะครับ เอาว่าแต่ปืนที่เหลือไปไหน หรือผมสุ่มไม่ได้อ๋อฟาร์มามันถาวรอยู่แล้วนะครับ ส่วนสกา อ่ะฮะ สกาผมไม่ได้นะครับ เมื่อกี้ไม่สุ่มได้เลย อืม ปกติจะใส่ซีรีส์นี้นะครับ ไททันนะครับ แต่ไม่ใช่ไททันฟ้านะ ก็อยากได้ไททันฟ้านะ แต่ตอนนั้นคือ มันยากจริงๆนะครับสำหรับไททันฟ้านะครับ ก็เลยว่าโอเคเอาแค่นี้พอนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดอยากเจอคลิปคุ้มๆอะไรถูกๆ หรือคลิปสุ่มหรือว่าแนวเล่นแนวอะไรอีกก็สามารถติดตามช่องผมไปได้นะครับ แล้วก็ ผมจะมี stream ตอนกลางคืนนะครับ หลังสองทุ่มไปแล้วนะครับ ทุกวันนะครับ ใครอยากเล่นด้วย อยากเข้า stream หรือว่าอยากเล่นกับ ผมนะครับก็
Chegou a hora, solta o som.
สามารถติดตามไว้เพื่อรอดู stream ผมได้นะครับ บ๊ายบายนะครับ ไปแล้วจ้า